ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วัน พุธที่ 23 นะครับ กันยายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันนะครับ แล้วก็เราจะมาแพ็คสมุนไพรส่งให้ลูกค้านะครับ เคสที่ว่าปัสสาวะบ่อยนะครับ หรือว่าปัสสาวะเล็ดนะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ การดื่มน้ำนะครับ หรือของเหลวต่างๆ ก่อนนอนนะครับ ให้ลดปริมาณดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และกาเฟอีนนะครับ นอกจากนี้นะครับในบางกรณีนะครับที่ผู้ป่วยเป็นผู้หญิงนะครับ แนะนำให้ออกกำลังกายนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อปัสสาวะนะครับ หรือการฝึกขมิบช่องคลอดนะครับ ซึ่งวิธีการทำนะครับคือการฝึกขมิบนะครับ รูเปิดอวัยวะอุ้งเชิงกรานและขมิบให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานยกขึ้นนะครับ และเข้าไปข้างในนะครับ หากทำได้เป็นประจำนะครับ จะช่วยให้อาการปัสสาวะน้อยนะครับ ลดลงนะครับ หรือว่าปัสสาวะบ่อยอาจจะลดลงนะครับ การออกกำลังกายนี้นะครับทำได้ทุกวัยโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับที่เคยผ่านการคลอดบุตรแบบธรรมชาติมาแล้วนะครับ เพราะนะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานแข็งแรงขึ้นนะครับ ตามไปด้วยแต่ใน ผู้ป่วยบางรายนะครับ อาจนะครับ ลดอาการปัสสาวะติดขัดนะครับ หรือว่าปัญหานะครับในการกลั้นปัสสาวะร่วมด้วย เพื่อให้ผู้ป่วยนะครับปัสสาวะได้เป็นปกตินะครับ และก็วิธีการรักษานะครับ ก็เราแนะนำสมุนไพรตัวนี้นะครับ ทาน1ชุดก็เห็นผลนะครับ ตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ คนที่เป็นความดันเบาหวานนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นยาชุดนะครับ จัดให้นะครับลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นไส้เลื่อนนะครับ ก็ ทานสมุนไพรตัวนี้ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นไส้เลื่อนนะครับแล้วปล่อยไว้โดยไม่รักษานะครับ จะเป็นอันตรายอย่างไรมาฟังกันเลยนะครับ ถ้าคนที่เป็นไส้เลื่อนนะครับ ไม่รีบรักษานะครับ ภายหลังอาจเกิดลำไส้อุดตันได้ บางคนพอมีก้อนออกมาก็ใช้ผ้าอุดก้อนที่ปูดไว้นะครับ เมื่อออกบ่อยๆก็อุดบ่อย จนรำคาญตัวเองนะครับ โชคร้ายกดเข้ากดออกก็อาจช้ำได้ หรือเกิดอักเสบนะครับ ได้ถ้าสมมุติว่าสกปรกและเป็นแผล บางคนลำไส้ออกมาเป็น10กิโลนะครับหรือเท่าลูกมะพร้าวใช้เป็นที่นั่งได้เลยนะครับพวกนี้แปลกที่ว่าลำไส้ไม่อุดตันอะไรแต่จะเดินไปไหนมาไหนด้วยความลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะครับและก็อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเป็นไส้เลื่อนแล้วนะครับแนะนำนะครับถ้าใครไปผ่าตัดแล้วไม่หายนะครับสมุนไพรของเรายินดีที่จะเป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับท่านนะครับสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่084นะครับ749 2667นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรา จะมาแพ็คสมุนไพรนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อนะครับนี่นะครับวันนี้ก็จะมี สมุนไพรนะครับ2ชุดนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรรวมอีกนะครับ1ชุดนะครับวันนี้ลูกค้า3ท่านนะครับ จากจังหวัดปราจีนบุรีนครปฐมแล้วก็ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวเราแพ็คสมุนไพรเลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับของเราจะส่งทุกวันนะครับ ยกเว้นวันหยุดราชการนะครับส่งภาคใต้ด้วยกันนะครับส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับกรุงเทพปริมณฑลก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนภาคอื่นนะครับก็ไม่เกิน3วันทำการนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนเงินนะครับเราส่งให้ทางแฟลชสำหรับลูกค้าที่เก็บปลายทางเราส่งให้ EMS ส่งด่วนไปรษณีย์นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็คนที่เคยทานสมุนไพรของเราแล้วนะครับก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับทานดีก็ช่วยบอกต่อหน่อยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ตัดสินใจก็รีบตัดสินใจนะครับก่อนที่จะสายเกินไปนะครับเงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็หาได้นะครับแต่สุขภาพนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะหายได้ขึ้นอยู่กับตัวของคุณนะครับเราเป็นแค่ สะพานและก็แนะนำนะครับ สมุนไพรดีๆนะครับที่จะรักษาคุณนะครับแต่ว่าหายไม่หายขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะครับว่าคุณต้องการรักษาจริงหรือเปล่านะครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะรักษาคุณก็ไม่ได้ซื้อสมุนไพรไปทานและคุณก็ไม่หายนะครับโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับใครที่สนใจสั่งซื้อเลยนะครับโทรเลยนะครับ0847492667นะครับสวัสดีครับ